ตาย ใส่เกยดำมา ปล่อย ปล่อย
ไป
โอ้ย โอ้ ลูกออกมาพอดี
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาดามสิพาพี่น้องมาขุดกบค่ะ พอดีมาเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ บัดทีนี้ก็เลยเห็นฮูอีปูใหญ่ ก็เลยว่ามันคือฮูกบแหมค่ะพี่น้อง ก็เลยสิพากันมาขุดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาลองขุดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ มา มา มา
ตาย ใส่เกยดำมา ปล่อย ปล่อย โอ้ย โอ้ ลูกออกมาพอดีบัดทีนี้ จับ จับ จับ
พี่ดาวก็จ้า
บ่รู้เลยจะยืนเดียวอีก
กันลูกสาวต้องไปห้องปีกหัว
จับเลย จับเลย หาแนวมาใส่ หาแนวมาใส่ โอ้ย หาแนวมาใส่
มันบ่อยู่บ่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย กัน
ว่าได้กู
โอ้ย กบอีหลีตัวพี่น้องเอ้ย บ่แม่นกบ บ่แม่นเขียด
กบแต่
ขามันแน่ดำ
หักอยู่บ่ว่าไผหักขาบ่กล้าหัก
ว่ามันสิเฮ็ดจังได๋ซะ
ปล่อยลงเลย ปล่อยเลย บ่เต้นดอก
ฮะ ว่าขุด ขุด ไปเหี่ยวออก มันก็ยังเอากับมัน
ออก
มันออก กบมันจะออก มันเต้นออก
โอ้ย กูเลย โดนน้ำกบ
มาหา หาขา มาหาขา มันสิตาย
โอ้ย ตาย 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 เอาใส่ถุงเลยเด้อ ใส่ถุงเลย ใส่ถุงเลย โอ้
รัดเอาไหมแม่
ยกก่อน
น้ำมันบก น้ำมันบก โอ้ย สามตัว
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้อง
หัวใจที่เธอบ่เอา มอบชีวิต
มันหนังมันเนี่ย
ให้กับคนที่เขา ที่ยังเห็นค่า
ใส่ ไอ้ดำมา ปล่อย ปล่อย โอ้ย ออกมาพอดี
กันมึง
ตามลงไปห้องตื่นกลัว
จับเลย จับเลย บ่หาแนวมาใส่ หาแนวมาใส่ โอ้ย หาแนวมาใส่
มันบ่อยู่บ่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย กัน
ว่าสิกู เออ ถ่ายไปก่อน
โอ้ย กบอีหลีตัวพี่น้องเอ้ย บ่แม่นกบ บ่แม่นเขียด
กบแต่
ขามันเทดำ
หักอยู่บ่ โอ้ย หักขาบ่กล้าหักเหรอ
ว่ามันสิเฮ็ดจังได๋ซะ
ปล่อยลงเลย ปล่อยเลย บ่เต้นดอก
ฮะ ว่าขุด เอาขุด ไปเหี่ยวออก มันก็ยังว่าแบบมันออกมา มันออก กบมันจะออก มันเต้นออก
โอ้ย กูเลย กูเลยพ่อโดนแล้ว
คนเด้ มันแซ่บแต่เด้อ เอามาใส่ถุง มาใส่ มาหา หาขา มาหาขา มันสิตาย
โอ้ย ตาย ตาย ตาย